ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
สามเก้า
เป็นไงมาชั่งเมื่อกี้ครั้งแรก
ผ่าน
ผ่านนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
กอเพชรสุทธิพงศ์
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครูฟังฝึกซ้อมมีใครอยู่บ้าง
เพชรบุรี
อืม เรามีพี่ๆ
ก็ ครับ
ช่วยกันเนาะ เก็บตัวมากี่วันครับไฟต์นี้
สันสารที่
อ่าก็พอดีเลย
ครับ
นะ แล้วล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่จิจิมนง
เป็นไงวันนั้นชนะใครมา
ชนะเก้าโพแดง
ดาวโพแดงนะ พรุ่งนี้ต้องเจอใคร
จะเป็นกันน้อง
เคยเจอเขาไหมเก่งกาจน้อยเนี่ย
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้ว มีมวยเตะ
เออ
มวยเตะ
เออ แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีเจอมวยเตะแบบนี้
เดินชนอย่างเดียว
เดินชนเลย คือไม่ต้องห่วงเลยเชียร์เรานี่เดินอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่
คนจังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงใหม่
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วครับ
ปล่อยสี่
แบบกินอิ่มๆนี่สี่สิบเท่าไหร่
อ๋อ สี่สี่
สี่สี่เลย อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวย
มวย
เดินชนแบบ
มวยบู๊อ่าถนัดซ้ายหรือขวาเนี่ย
กว่า
เราสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบสอง
เราชกมวยทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วในชีวิตเนี่ย
มันยี่สิบสามยี่สิบ
ฝฝากไปน้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมตอนนี้ที่นะครับ
ขอบคุณครับ น้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเก่งกาจน้อย ศิษย์วัดสระแก้วครับ
ครับ วันนี้เราชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสองปอนด์ครับ
เออเมื่อกี้ชั่งกี่กิโลนะ สามสิบเก้าเท่ากับเขาไหม
ครับ เท่าครับ
เรามาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็มา มาขาดนิดนึงครับ
เออ ก็สบายสบาย
ครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมาโลกว่าๆเองครับ
ครับ ก็ไม่ได้บีบเยอะเนาะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ครับ วัดสระแก้วครับ
อยู่ศิษย์วัดสระแก้วที่จังหวัด
อ่างทองครับ
ครับผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
มีพี่อ่างทองกับเพชรทองคำแล้วก็
อ่า
ยอดมงคลครับ
ครับ ก็มีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ครับ สามอาทิตย์กว่าๆครับ
ครับผมล่าสุดเราชกที่ไหนไว้
ชกที่ปทุมครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนพรศิริครับ
ครับ ไปแพ้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
วิธีลื่นด้วยครับ
เออ ก็ชกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ครับ
บรรยากาศอะไรก็ไม่เป็นใจเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ชกที่นี่นี่เคยชกยัง
ยังครับ
ยังเลย แล้วเคยดูคู่ชกมาก่อนไหม
เคยครับ
ได้ดูเทปมาแล้ว เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้ว อ๋อ เป็นมวยสไตล์เดินบู๊ตีเข่าครับ
ครับ คิดว่าพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
เดี๋ยวแก้เกมบนเวทีทีหนึ่งครับ
ครับผม แล้วเราเคยเข้าเมืองกรุงยัง
เคยมาสองครั้งแล้วครับ
เคยชกที่ไหนครับ
รังสิตกับอตกครับ
เออก็ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่เข้าสิบห้า
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ไปปล่อยสี่สิบกิโลครับ
ครับ สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบตรงไป
สี่สองนะ พื้นเพเราเป็นมวยอะไรสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือ
ครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสามครับ
เราชกมวยนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
สิบสามครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นแรงเป็นกำลังใจให้เก่งกาจน้อยศิษย์วัดสระแก้วด้วยนะครับเล่นเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ